อ่าเขาอีก กาสสุเม่นก็เป็นคนบ้านกาสุเม่นครับ
เชื้อสายต้องพูด
อืม
เชื้อญาติมาอยู่ที่เมืองแล้ว
อืม ดูหลังเนาะ หลังหนึ่ง หลังหนึ่งแผล แผล สาม สองแผล สี่
ทวี
วีนี่เป็น
บุญมาพี่
ตำแหน่งนะครับ
สารวัตร
สารวัตร
สารวัตรเป็น
สารวัตรกำนัน
กำนัน
อายุตอนใดสารวัตรเนี่ย
ห้าสิบครับ
ห้าสิบพอละสองเนาะ
ห้าเจ็ดครับ
เจ็ดละ
มีปลูกสร้างนะ
ตำรวจจะมา
อ๋อ
ขึ้นหลังคาตอนที่ลุงมูลุงป้ากับไปกันเนาะสามคนเนี่ยก็แกกับพีนตอนนั้นเนาะ
ฟินจะไปลบ
มันเป็นอะไรอย่างนี้วันนี้ ไปโดนไม่แค่แหละฮะ
นี่ถ้ามีคน อยู่นี่กัน เต็มหัวกัน นี่ผมว่านัดที่หยัง นั่ง
อันนี้น่าจะตอนที่อันนี้ก็ เอื้อนไปเลย
นัดที่สามก็นัดสอง
น่าสอง
นัดสอง
แหลงนี่
ก็ยิงแล้วยิงสองนัดล่ะ
เจ้าแล้วก็กำนันกับ
กำนันคือนัดที่สี่น่ะ
เจ้า ประมาณนี้
อ๋อยิง ยิงไปก่อนแล้วก็มี
หน้ารถผู้นั้นน้องสิ
ตำรวจว่ามันปืน
จับจอมนี่ก็นั่นก็อ๋อพอโทษความจริงครับตำรวจน้อยที่นี่ ลูกสองยังปุ๊อ่ะ นี่ขนาดนี้
มันไก่นะเนาะ
ถือว่ามันจัดจอมนี่เนาะก็ว่า
ตำรวจเหรอ
ขนาดลูกตัวเองไรยัง
อันบางวันแมลงมันก็ขึ้นละ หวาไปหวามาก็เปิดเดินไปเดินมาไอ้นั่นมันมีเป็นนั้นน่ะไปปาน ไม่เลี้ยงอ่ะแม่ น้อง กูคนเดียวหรอก มันหวาดนี่
แล้วมันเกิดฮักนี่
นี่ค่ะ ไปมันก็
ที่เขาแล้วนะ
เอาไปส่งเอาไปส่งห้องขังที่สองเตียกัน
ก็ไป แล้วไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนเนี่ยเชียงใหม่อย่างนี้เนาะ
มา มากวาง
โรงพยาบาลเนี่ย รักษาเกี่ยวกับประสาทไหนนะ
ใช่ก็
หรือบอกหรือหรือไป
มันตายที่เกียแล้วเนาะ มันที่กินได้ตายมัน ได้สามคืนเลยเมื่อนอนท้องเนี่ย ขอล่างต้องเนี่ยแล้วก็มีรถ รถเนี่ย มองมาเจ้าให้มันฟุ้นเลย มันหายที่มันหัวประสาทหลังเนาะ
อ๋อเคยกินยาตายมาแล้ว
เคยเคยกินยาตายเคยประสบอุบัติเหตุ หนักเลยอินตนาแล้วก็กลายเป็นกินเหล้าอย่างก็มีอาการประสาท
นะ
มีอาการมีอาการหลอน
แล้วเนี่ย สองสามวันก่อนนี้มันกี่โลอ่ะ
โอ้ก็กินถึงวันมัน
เออ
แล้วเดี๋ยวคุยไปทอกกวางไงเนาะ ไปทอกอย่างชื่อไหม มันแมลง แม่เขาตั้งตั้งเหมือนแบบนี้อ่ะ
เปิ้นทำงานอย่างแต่ก่อน เบา
เนี่ยอย่างนี้ให้ที่นี่นะ
เนี่ยให้ บางคนเอาเอาคู่ไม้ไหมก็เรียกควายเฮ้ยจัดดีเนาะสีว่าเออเขาถ่าเฮ้ยน่ะ
น่าทั้งคอยตัวเนาะ
นี่
แกเคยติดคุกเลยเบ้
ที่คุกเรื่องคดีใหม่ครับนั่นมันคนละคดี
อ๋อคดีไม่ อ๋อ
แต่มันก็จะได้ไปเนี่ยเนาะเป็นรถรถโดยสารเออรถรถกลาง
ครับครับ
รถกลางมา
ปีบาวเอาไปลักไม้เนี่ย
ครับครับ
อ๋อ
ก็คือตัวตัวไปอยู่ตัวเปิ้นก็ไปอยู่ในรถทั้งตัวเอตนาเขาก็เลยคุบเอาหันเอตนา
รถลักไม้มาจอดบ้านนี่
โอ้ย
อืมเออ
หรือ
เออ
หรือว่าเนี่ยเลยว่าเป็นเจ้าของรถ
อืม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 
เลย
เขาเอาเป็นเจ้าของรถ
แต่ว่าการวัดยา
บ่มีนะพอตอนหน่อยกี้ไปซ่อซื้อก็บ่มีนะ
บอก
เหรอครับอ๋อครับครับ
ครับ
อันนี้มันว่า อะไร มึงไปแล้วกินยามาให้กันเออตำรวจมายามายาเมื่ออย่างมึงกิน
เออ ครับแล้วแล้วย้ายมีกี่เหรียญก็ครับเนี่ยย้าย
มันไม่
มิดเนี่ยนะมิดวงเมืองเนาะ
ย้ายมิดกับพอละอ๋อย้ายอยู่แต่ไหนแล้ว
เออ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นหยัง
เป็นแม่บ้านนี่เจ้า
แม่บ้านใคร
ของสารวัตรนี่เจ้า
อ๋อแม่บ้านสารวัตร
สารวัตรทวีฮะชื่อสารวัตร
โอเคโอเคเอาละครับผม
เจ้า
โอเคครับ เดี๋ยว ไปคุยกันครับนะครับ
ปัสสาวะข้อหาเสพแล้วก็การที่ยิงก็พยายาม ฆ่า แล้วก็ใช้มีดก็พยายามก็ทำร้ายร่างกาย มีอาวุธปืน มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนแล้วก็มีอาวุธ ประมาณนี้แหละครับ
บัดนี้สามกำละ ผมก็เลย ไปหาซ่อหากำนัน
ขอโทษหากำนันบอก
เขาเขาโทรหากำนันบ่ติด
ติดเนาะ
ผมก็เลย
สารวัตรก็เลยไปสอบหาเนี่ย
ซ่อหากำนันก็ป้ากับนั้นล่องไปชวนกันล่องไป พอดีไปถึงปุ๊บ บ้าน ข้างบ้านเขาเปิดไฟอยู่เนาะ ก็คนที่ยิงน่ะเขาอยู่ที่แจ้ง ผมก็ปรึกษากันว่า เดี๋ยวนี้จะได้ดีโทรหาตำรวจ
ถ้ามันอยู่ที่มืดเขาอยู่ที่แจ้งเขาก็เจ็บนักกะ
ผมก็จะวางเอาโทรศัพท์โทรหาตำรวจ
มันอยู่มืดอย่างนี้น้อยไหนได้เปรียบน้อยนะ
เขาก็ยิงมาเลย
ระหว่างที่โทรศัพท์
ระหว่างที่โทรศัพท์นะเขาก็ยิงมาไปโดนโดนกำนัน ยังโดนกำนันโดน เจ็บปั๊บผมก็หันเป็นปืนยาว ผู้ช่วยผรส เข้าไปล็อกเอาปืน เขาก็มีอาวุธหนยางเป็นขวาน ผมก็โดนขวาน โดนตีมือ กำนันผมก็ฮกออกมา ได้อาวุธแล้วปั๊บผมก็ฮกออกมาเอาปืนขว้างไว้แล้วเอาไป เพื่อไปเสาะหารถ ที่ส่งโรงพยาบาล
แล้วแล้วก็ตีตีท่านโดนโดนนะครับที่ท่านโดนโดน ขวานดกจังหวะไหน
กำนี่ก็มันก็ ไล่ซอกอุปกรณ์อย่างอื่นเรา
โอ้
แล้วก็มันมันคงจะเป็นขวานอ่ะนี่ก็ย่างโดนขวานนี่ก็โอ้ยน้องโดนนี่แน่
ครับ
นี่ก็เข้าไปหาแฮมกัน โดน กลางหลังเนี่ย
นั่นนั่นขวัญมุ้ยก็อีก
อืม
อ่ากำนันกับไทยย่ำไม่ ตากไงมันเข้ามากันนี่นี่โดนนี่สองกำนี่ ตีนถีบมันแน่
อืม อืม
อืม
ยามึงมาช่วยปีแน่ นี่ข้ามไปบ้านสองมึงอะ ย่างกันเลยว่า เอากำนันส่งโรงพยาบาลนี่เนี่ย
อืม
กันนั้นก็ซ่อนใต้กัน ล้อรถยืนมาฮับนี่เนี่ย พวกกันได้ก็บ่จอดเขาก็นึกว่า
ที่เรา
ขี้เหล้า ซ่อนสามเนี่ย
โอ้
กำนันก็สีห้อยฮะ
ไม่เจ็บ
ก็นึกว่าขี้เหล้าซ่อนกันไปบอกว่า
ตอนนั้นกำนันแกแกมีมีสติ กำนันแกโดนตรงไหนครับโดนยิงตรงไหนนะครับเบื้องต้นนะที่เขา
ตอนนั้นมันบ่ได้หันเนาะเพราะว่าเสื้อหุ้มหมดมา
ข้างท้องนะข้างข้างทางขวาตอนนั้นเบื้องต้นบ่หันนะบ่หัว
ได้ยินว่าข้าง ข้างซ้ายข้างขวาวะได้ยินว่าข้างขวามั้ง
เดี๋ยวนี้สองคนนี่บ่หันแผลกำนันเตี้ยก็
อยู่อยู่มาก็เจอ มันเป็นอาหารอย่างเนาะ
บ่ได้หันได้หันกันกำเดียว
ดู
คือทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเลยมั้งครับ
ยังรวดเร็วครับมัน
รวดเร็วครับ
มันบดตันได้อย่างอ่ะ
บ่ทันได้อู้ได้เอิ้นเขาเลยบ่ได้ได้ได้เตือนอย่างสักอย่างอ่ะ
ขนาด ที่ยืนอยู่หันโตมเดี๋ยวกับกำนันบอกโอ้ยโดนยิงเนี่ยตกคุณนะเอายกแล้ว
อะไรมันยก
ก็จะไป สวะไปลู่ปืนน่ะ
ดู
ย่างได้ปืนปั๊บมันก็กวัดอย่างอื่นกับเป็นบ้านมันมันก็หู้มันก็จะก็
อืม
ว่าอุปกรณ์อันไหนอยู่ไหน ก็เลย
มันจั่วหมุยตอนที่น้องลูกปืนบ่แล้ว มันจั่วหมุยข้างนะ
แกนี่ข้างหลัง
ข้าง ห้อยผ้าดีก้าเนี่ย อืม
มีควายนะ
อ่า
ตำรวจก็ได้
มา
ท่านรองก็ได้ท่านรองท่านรองด้วยก็ได้
เดินมาเออมา อ่าอันนี้ของอธิบดี อันนี้ของผู้ว่าแพร่อ่า อ่าโอเค อ่าหมดละของผมผมมากับอธิบดี ใครอีก
อันนี้ของ
อธิบดี อธิบดีอ่าอันนี้อธิบดีกรมการปกครอง มีชื่อท่านหรอวะ มีแต่ตำแหน่งไม่มีชื่อนะ อ่าท่านธนาคมจงจิระ
ธนาคม
อธิบดีกรมการปกครอง
จงจิระ
นะ มอบให้เป็นขวัญและกำลังใจท่านบอกให้ดูแลให้ดีอ่า
จำเนี่ยอายุยี่สิบเนี่ย
เมื่อคืนเนี่ยกำลังเสียงดังเลย เสียงดังไม่ค่อยได้ยิน ตอน
ไม่ได้พูดไปคุยกัน
อืม
ไม่ได้คุยเมื่อคืนไม่ได้คุย
แต่เราของเรามีแสงหน่อยๆใช่ไหม
รู้จักกันมาก่อน
รู้
เปิดเมาเหรอไปนะ เมายาเมาเหล้าเหรอไปนะ
ผมตรวจปัสสาวะตรวจ
ปัสสาวะมีมีเมทเคตามีนครับ
อ๋อ
มีนะ
เมายา
อืมมีนะ
หรือว่าแก อารมณ์แบบนี้อยู่แล้ว
เคยกินยาไปเรื่อยๆเมื่อปีหกสองแต่ไม่ขาดยา ได้รับยา
เหมือนว่าไอ้บันดงไงที่มันไม่ยอมจับตัวที่ผมไปอ่ะ ถอดเสื้ออย่างนี้แหละเราก็มันกินยาบ้าเลย เราก็ไม่ได้พกปืนเลยเราก็บอกเลยใจเฮ้ยกลับละเดี๋ยวก็จัดการ เดินเข้าบ้านเลยถอดเสื้อเราก็ไม่รู้จะยังไงถ้าพกอาวุธเลย นะ ไว้ใจไม่ได้ไม่รู้
บ่ตันบ่ตันได้เอิ้นตักเตือนสักอย่างเอาไปถึงเดี๋ยวนะ
เออเราตั้งข้อหา ยาเสพติดหนึ่งแล้วก็ ทำร้ายร่างกายแล้วก็พยายามฆ่า
อืมพยายามฆ่าด้วย
แต่ว่าต้องต้องส่วนเยอะ เจ้าพนักงานเมื่อจะสอบปากคำ แล้วก็น่าจะมี ทำให้เสียทรัพย์รถที่ข้างหน้าบ้าน
ทุบรถของครับทุบรถกระจกแตกทั้งหมดเลยมันเป็นรถบรรทุกไอ้รถแมคโครจริงเป็นรถบรรทุกของรถแมคโครจริงที่มาทำการก่อสร้างอยู่ข้างหน้าบ้าน เป็นรถของนายกอบต เราแล้วก็ผมถามพี่ชายพี่ชายก็บอกว่า เออนี่คุยนะคุยกับพี่ชายเขาบอกว่าก็หาแรงละ น้องนั้นนะนี่นี่ก็จากนี่ก็ได้การพูดคุยกันในเบื้องต้น คนรอบข้าง
แสดงว่าท่านทางท่านสารวัตรไม่ได้คุยกับเขาก่อนเลย
ไม่ได้คุย
ไปถึงแล้วก็ยิงก่อนเลย
ครับ
ไม่ได้บอกเลยว่า อะไรนี่นะ
กี่ทุ่มสองทุ่ม
ประมาณ
ลงมาก็ห้าทุ่มกว่า
แต่ในรูปมันอยู่บนหลังคาน่ะ
นั้น
อันนี้ก็
ขึ้นหนี
ขึ้นขึ้นบนหลังคา
หนีหนี
ทีหลังนะ
ครับ
หนีขึ้นไป
เราต้องใช้กำลังตำรวจประมาณสามสี่สิบนายล้อมเมื่อคืนแล้วก็รอจนเจรจาที่ลงมา ยิงตัวชาร์จไฟฟ้าอะไรก็แล้วไม่ลง
กว่าจะจับได้ก็ใช้เวลานาน
ห้าทุ่มครับห้าทุ่มกว่า
โอ้
ผู้กำกับก็มาบัญชาการ เข้าไปเนาะเพราะกลางคืน ก็อยู่บนหลังคา
คนนั้นไม่มีเพิ่ม
ครับ
เตี้ย
ไม่ได้เป็นญาติกันแน่
ถ้าว่าญาติก็ญาติอยู่จากห่างๆนี่หน่อยแต่ก่อนแม่ผม มันจะขุนมุ้งเมืองเนาะมันจะขุนน้ำแม่
น้องคุณเดียวกัน
ครับ
กับแม่อืมญาติกันนั่นแหละ
มีมีซื้อทีแรก ซื้อกระบอกหนึ่ง แล้วตกหล่นนะ ใบ ใบพอสีไม่ได้ ซื้อจากกำนันแดง ใบพอสี ไม่ดีผมก็ คืนให้แกคืนให้แก เลยคิดว่าจะเอาใหม่
ปกติสุขเกินเลยไม่มีอาวุธ
ก็
ผมอยู่พิชัยมีหมดพวกนั้น คุณจะเป็นผู้ใหญ่บ้านคุณต้องมีปืนเพราะลูกบ้านคุณมีปืนครึ่ง พิชัยปืนเยอะ นะอนุมัติกัน อาวุธเลยได้ป่ะ
ผมมีสักอย่าง
อ่า ไปหากำนัน
ครับกำนันครับ
กำนันเนี่ยไม่ว่า โอ้โหกันอ่าอ่าต่อไป
ก็ป้ากันไปถึงที่เกิดเหตุ
อืม
หันผมก็ปรึกษากับกำนันกำนันเขาจะได้ดิ เขาโทรหาตำรวจเนาะ
อืม
ผมก็ตำรวจทั้งตู้นี่ก็บอกมีเบอร์โทรนะเพราะเขาเป็นง่ายมาใหม่
อืม
ผมก็เลยติดต่อคนเก่าสรไก
อืม
ติดต่อคนเก่ากำลังอ่ะกับโทรศัพท์กูเนี่ยทำได้กับโต๊ะมากับนั้นกับผมโดนยิง
ยิงก่อน
โดนยิงโดนยิงเขายิง
แสดงว่ามันยิงมาจากไหนหลังคาหรือยิงมาจากไหนบนบ้าน
ยิงกระต๊อบข้างบ้านครับ
ในบ้าน
แสดงแสดงแสดงเปิดหันเขา
หันกับบ่หันกับบ่ฮู้พ่อก็มืดไง
แต่ยิงโดนเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นปิดไฟแล้วที่เสียงปืนออกมา
อืมปืนยาว
ครับ จากหญิงกับครับกำนั้นว่า
โดน
โดนยิง
อืม
ห้องผู้ช่วยบอกไป เร็วปืนยาวมันยัดที่ตันนี่เลย
อืม
ผมก็ไปไป ลูกเอาปืน
เลยจะหลัว
เออลูกเอาปืนปั๊บผม
ได้ปืนกับ
กำปืนปั๊บกับว่าปุ้ยอ่ะ ผมก็เลยโดน
โดน
จากผมเจ็บปั๊บแต่พี่เขาสดทางทางข้างเนี่ยผมเจ็บปั๊บผมเจ็บปั๊บผมออกไง
อืม ปั๊ม
ครับไอ้ผีป้อมไอ้ผีป้อม
ตันได้หับบ่ได้ตันป้อมครับมันเรื่องของผมไง
อืม
ผมหลัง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 
เปิดหลังเปิดหลังด้วย
เปิดหลังรอยฟัน
โอ้
อันนี้ขวานขวานครับ
อันนี้นี่ร้อยนะ
ขวาน
บ่ห้อยภาคอ่ะ มีดมีดเนี่ยแสดงบนมีทั้งมีด
ผมว่าน่าจะ
ขวานนะ
ขวานขวานนี่เดียวอยู่ครับขวานนายขวาน
ตรงไหนครับ
นี่นิ้วนี่เย็บห้าเข็ม
เราจะเราสุดท้ายหลังจากนั้นจะอะไรต่อ
หลังจากนั้น ผมได้ปืนแล้วปั๊บกะกำนันก็เจ็บเนาะกำนันกำนันเอาปืนสู้หัวปั๊บกำนันเอากำนันใส่มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ซ่อนสามนะครับ
อืมไปส่ง
ครับ
จะไปล้อ
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวต้องป้าตำรวจเนี่ยเดี๋ยวต้องป้ารถเพิ่มสวนกับมูลนิธิเปิดกระทำวัดนึกว่าขี้เรากวกรถเปิ่น ตอนนี้กับ
กำนันก็วิทยุ
เอาขี่รถไปแหม
ตำรวจไม้เนี่ยก็เลยว่าอันนัดไปป้อม
ร้อยเวรก็ร้อยเวรสองศูนย์ก็ตามมาเลยมาเจอก็เลยไปโรงโรงพยาบาลเนาะ
ครับ
อืมอืมอืม อ่ะกำนันป้าละยกนิ้วให้โย คนยังกำลังใจดีนะคนยกนิ้วเองนะ
นี่เมื่อกี้เยี่ยมกับ
นะแต่ว่าลูกปืนฝังอยู่ตับนะ
ตับเม็ดนึงให้หมอก็เดี๋ยวย้ายย้ายห้องพรุ่งนี้นะครับ
ลูกปืนเม็ดใหญ่ป่ะปืนยาว แต่อยู่ในตับเม็ดนึง
ครับเลยเม็ดนึง
คุณประหลัดย้ายมาใหม่ไหมเหรอ คุณไปรายงานตัวเนี่ยมาถึงก็
สวัสดีครับ ผมนายวรธนมงคลยะหาครับปลัดอำเภอย้ายมาจากที่การปกครองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ
ยะถาวรีวหา นามสกุลยะถา อ่ะมีอะไรมามอบก็อธิบดีมอบอะไรมา
ก็เดี๋ยวในส่วนของอำเภอนะก็จะดูระเบียบเรื่องการช่วยเหลือการช่วยเหลือของรัฐมนตรี
รีบช่วยรีบแถลงข่าวมีอะไรได้บ้างเห็นพวกชมรมกำนันเขาบริจาคโลหิตกันนี่เลย เห็นโพสต์อยู่กำนันอัดอะนะ ฝ่ายปกครองมีอะไรช่วยเขาบ้าง
อ๋อก็เดี๋ยวจะทำเรื่องของกรมบัญชีกลางในตามระเบียบของการช่วยเหลือผู้ปฏิบัติงานนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะมีตั้งกรรมการนะครับ
อืม เข้าไป
จะมีของกองทุนยุติธรรมด้วยครับ
อืม
ก็ทุกอย่างของชมรมชมรมจังหวัดชมรมการพยาบาลของจังหวัดแล้วก็ของอำเภอ
เอาไหนขอที่ดี
ขอที่ดีก่อนจ้า
เอาขอที่ดีก่อน เอาหันมุมเนี่ยเลือกมุมเลยเลือกมุมถ่ายได้จ้ะจุดเลือกเอานัน ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับด้วยความห่วงใยจากอธิบดีกรมการปกครองมาไม่ได้ก็เลยมอบผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ มาแทนอธิบดีนะครับด้วยความห่วงใยจากอธิบดีกรมการปกครอง อ่ามอบ มายืนใกล้ๆเด็กปลัดจังหวัด
นั่ง
ฝ่ายปกครองใครอีกในอำเภอมา
ครับ
เข้ามา มามายืนในอำเภอมาจะได้รายงานส่งมา ว่าทำหน้าที่ อ่า
ตำรวจก็ได้
มา
ทดลองก็ได้นะทดลองทดลองด้วยกัน
เดินมาเออมา อ่าอันนี้ของอธิบดี
ครับ
อันนี้ของผู้ว่าแพร่อ่า อ่าโอเค